สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ท่านผู้ชมครับเราพบกันเป็นประจำนะครับทุกเช้าวันเสาร์ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 9:00 น.โดยประมาณทางสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาดิจิทัล10แห่งนี้กับรายการวิถีธรรมวิถีไทยนะครับแน่นอนละครับวันเสาร์วันหยุดสบายๆพักผ่อนนะครับเราพักผ่อนกันหน้าจอทีวีแล้วเรียนรู้ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรมนะครับวันนี้ผมจะพาท่านไปชมในเรื่องราวของการเรียนรู้เรื่องราวของวิถีอัลกุรอานในช่วงนี้ครับ
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات.
فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. صدق الله العظيم.
ท่านผู้ชมครับในมิติของการทำงานของแม่บ้านนั้น มีอาชีพเสริมนะครับที่จะช่วยหาอาชีพและรายได้เข้ามาเสริมกับครอบครัว และการทำส้มแขกก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับที่แม่บ้านชาวจังหวัดสงขลานั้นเขาได้รวมตัวกัน ท่านผู้ชมครับรายละเอียดเหล่านี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปสัมผัสกับบรรยากาศที่นั่นครับในช่วงของวิถีมุสลิมไทยครับ
ก็จริง ๆ แล้วเรื่องปลูกนี้เขาไม่ได้ปลูกเป็นสวนเขาปลูกเป็นบางครั้งก็
กระจัดกระจาย
ครัวหนึ่งก็มีต้นครัวหนึ่งก็มีสองต้นอะไรอย่างนี้ไม่ได้ปลูกเป็นสวนมันก็สวนทุเรียนไม่ใช่ไม่มี ครับ
ก็กระจัดกระจายอยู่ในสวนยางครับอยู่ในสวนยางกระจัดกระจายตอนฐานับก็เป็นพันเหมือนกันแหละ
ส้มแขกถือเป็นพืชเศรษฐกิจของอำเภอสะบ้าย้อยที่เกษตรกรส่วนใหญ่นิยมปลูกกันแทบทุกหลังคาเรือน ปกติแล้วเนื้อส้มแขกจะนำมาแปรรูปในลักษณะชิ้นแห้งเป็นส่วนประกอบในการทำอาหารทางกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรหาดทรายธารคีรีได้เห็นถึงความสำคัญและประโยชน์ของส้มแขกจึงมีการพัฒนาต่อยอดส้มแขกให้เป็นผลิตภัณฑ์น้ำส้มแขกพร้อมดื่มเพื่อสุขภาพที่มีสรรพคุณเป็นยาระบายอ่อนๆและสรรพคุณอื่นๆที่เป็นประโยชน์กับร่างกายให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายและนอกจากนั้นยังได้ทำผลิตภัณฑ์น้ำพริกส้มแขกออกจำหน่ายเพื่อสร้างรายได้ให้กับสมาชิกในกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านหาดทรายเพื่อเป็นการสร้างเศรษฐกิจที่ดีขึ้นให้กับชุมชน
กลุ่มนี้ประกอบด้วย ผลิตภัณฑ์สมแขกเพราะว่า ในพื้นที่หมู่6บ้านหาดทรายนี้ ส่วนมาก ก่อนหน้านี้ ผลิตภัณฑ์ส้มแขกนี้ไม่นิยมเพราะว่าเขาได้นิยมทำตับแห้งใส่ในแกงส้ม ถึงทีนี้ เราดูแล้วผลิตภัณฑ์อันนี้ไม่มีประโยชน์มากเลยเพราะว่าประโยชน์ในด้าน สุขภาพ อาหารการกิน และก็มีผลิตภัณฑ์หลายๆอย่างทีนี้เราก็มารวมกันคิด เอาคณะแม่บ้านหรือว่าคณะ ผู้หญิงที่ว่าอยู่ว่างๆที่มีงานทำก็มารวมกันคิดว่าผลิตภัณฑ์ของเรานี้จะให้ดีขึ้น ต้องทำแบบไหนยังไงเพราะว่าเรานี่ไม่มี ความรู้ ไม่มีการศึกษาในด้านทำน้ำพริกหรือว่าน้ำส้มแขกนี่ ก็ที่มาก็ ทางคณะอบต.ที่นายกและก็คณะอำเภอ พัฒนาชุมชนอำเภอในที่นี้ ทางพัฒนาชุมชนก็จัดวิทยากรมาอบรมสั่งสอนเรื่องทำผลิตภัณฑ์น้ำและก็น้ำพริกและก็ ยำส้มแขกชอบมากเลยยำส้มแขกทุกที่เลยเพราะว่าเวลาหน่วยงานราชการมาสารทิ้งนี้เลยทำ ผู้ใหญ่จากการไม่บ้านทำยำส้มแขก
ประเทศเคยชิมแล้วยำส้มแขกของแม่บ้านเรา ประเทศยำส้มแขกเคยออกบูธที่บ้านย้อย
ทีนี้ก็ได้รวมกลุ่มก็คณะก็ได้มีประมาณ10 กว่าคนมีประธานและก็รองประธานเลขาฮินยิตก็จริงๆแล้วเรื่องปลูกนี้เขาไม่ได้ปลูกเป็นสวนเขาปลูกเป็นบางครั้งก็
กระจัดกระจาย
ครัวหนึ่งก็มีต้นครัวหนึ่งก็มีสองต้นอะไรอย่างนี้ไม่ได้ปลูกเป็นสวนมันก็สวนทุเรียนไม่ใช่ไม่มี ครับ
ก็กระจัดกระจายอยู่ในสวนยางครับอยู่ในสวนยางกระจัดกระจายตอนฐานับก็เป็นพันเหมือนกันแหละ ครับ เพราะว่าหลายคนไง
ในกลุ่มก็มีการทำคัดทุกระยะแต่ของเรานั้นยังไม่มีออเดอร์เพราะว่า ในคณะนั้นไม่มีชำนาญการในด้าน ใครออนไลน์ก็อันนี้แบบนี้ยังไม่ทราบเรื่องเพราะว่า นี่ก็ทั้งรองนายกอบจ.ก็ดียิ่งมากนะได้มาช่วยได้มาเสริมได้มา ปล่อย ข่าว ของชาวบ้านหาดทราย ให้สู่ตลาด นอกหมู่บ้านอะไรเงี้ย ทางคณะก็ยังไม่ทราบเรื่องว่า ออเดอร์ของเรานี้ทำได้แต่ว่ายังไม่มีงานยังไม่มี ตลาดที่จะส่งไป นั่นแหละอันนี้สำคัญกว่าเพราะว่า ผลิตภัณฑ์อันนี้นี่ มีประโยชน์หลายอย่าง
ส่งตามในหมู่บ้านแล้วก็ตามตลาดก็มีค่ะ
โอ้
และเวลาใครออเดอร์ก็พวกเราก็รวมกลุ่มกันค่ะ
ครับเรามีลงไปขายตามตลาดด้วย
มีค่ะมีค่ะไปขายที่ตลาดยะหา
เป็นยังไงครับในตลาดขายได้ไหม
ขายได้ขายได้ค่ะได้
ขายได้เพียงแต่ว่าเรายัง
ยังขาดยังใช่ใช่ค่ะ
ขาดระบบการทำตลาดใช่ไหมครับ
ก็การตลาดก็คือเราอยากจะได้ว่าให้เขามาส่งเสริมในการที่ว่าขายออนไลน์และนี่ก็คือเขายังไม่มีความรู้เรื่องนี้ครับ ถึงก็ คิดว่าอบต.จะต้องตั้งงบประมาณว่าให้กลุ่มสตรีไปอบรมได้ไปอบรมเรียกไปผู้ชำนาญการเรื่องตลาด คือตอนนี้เราตลาดของเราก็ยัง แคบๆอยู่ก็อยากจะได้ตลาดที่มันกว้างกว่านี้ครับก็คือในอีกอย่างนึงก็คือเราเก็บไว้นานไม่ได้เราก็ต้องหาวิธีว่าทำยังไงให้เก็บไว้ได้นานและส่งไปได้ไกลๆ
ขายปลีก25 บาท ถ้าส่งก็ กองละ23 บาท10 กองก็230นะส่งงานนี่ขวดหนึ่ง10 บาท ถ้าใครเยอะ8 บาทส้มแขกแห้งตอนนี้ถ้าซื้อเป็นกิโลก็150ถ้าซื้อเป็นกิโลก็150เพราะว่า อันนี้นี่มันต้องใช้หลายวันก็จะได้แบบนี้นะ ก็จะได้แห้งอะไรเรียบร้อยนี่ ตากแดดหลายวัน 4-5 วันเกือบอาทิตย์อยู่จะได้นั้น กิโล150เบอร์โทรศัพท์ของผมเป็นที่ปรึกษากลุ่มก็คือ
นั่นใช่
081 099 2565 ผู้ใหญ่บ้านหาดทราย
หรือว่าโทรหานายกก็ได้
โทรหานายกก็ได้
0899779412 ครับ
ผมก็สุดท้ายจะฝาก ท่านคณะ แม่บ้าน และทางรองนายก ฝากผลิตภัณฑ์ของหมู่บ้านเพราะว่าหมู่บ้านตอนนี้ขาดแคลน ในการรับซื้อหรือว่าออเดอร์
ก็ฝากให้ช่วยอุดหนุนของพวกเราด้วยค่ะ
ท่านผู้ชมครับเรากลับมาพบกับช่วงวิถีสนทนานะครับในรายการวิถีธรรม วิถีไทยทางสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภากันเป็นประจำทุกวันเสาร์นะครับเป็นช่วงที่เราจะพูดคุยกันถึงรายละเอียดและประโยชน์ของสังคมท่านผู้ชมครับเมื่อไม่นานมานี้นะครับประเทศไทยนะครับเป็นประเทศหนึ่งนะครับที่ได้เข้าร่วมการประชุมนะครับกับกระทรวงเผยแพร่กิจการศาสนาอิสลามราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียซึ่งมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากเลยทีเดียวและจากการประชุมครั้งนี้จะต่อยอดอย่างไรกับประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของศาสนาและสังคมซึ่งผู้ร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้นะครับท่านเป็นประธานผู้ทรงคุณวุฒิจุฬาราชมนตรีซึ่งท่านเป็นผู้หนึ่งนะครับที่เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ตอนนี้อยู่ในระบบออนไลน์กับผมแล้วนะครับท่านอาจารย์อรุณบุญชมครับสลามอะลัยกุมครับอาจารย์ครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับอาจารย์ฮะอย่างที่ผมเกริ่นนำไปเมื่อสักครู่นะครับอาจารย์ได้มีโอกาสเดินทางไปประชุมที่ซาอุดิอาระเบียอยากให้อาจารย์ได้บอกกับพี่น้องประชาชนคนชมรายการสักก่อนนะครับว่าการไปประชุมครั้งนี้เนี่ยเป็นการประชุมของหน่วยงานอะไรและเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับอาจารย์ครับ
ครับ การประชุมครั้งนี้นะครับ เป็นการประชุมที่ทางกระทรวง กิจการศาสนา การเผยแผ่และชี้นำของประเทศซาอุดิอาระเบีย เป็นเจ้าภาพนะครับภายใต้การอุปถัมภ์ของ พระราชาธิบดีซัลมานบินอับดุลอาซีซอัลซาอุด นะครับซึ่งจัดขึ้น เป็นครั้งแรกนะครับที่นครมักกะฮ์
อืม
ระหว่างวันที่ 13 ถึง วันที่ 14 สิงหาคม
อืม
2566 นี้นะครับที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเรียกว่าเป็นการประชุม ที่เขาใช้สโลแกนว่า อัตตวาซุลวัตตกามุล
อืม ฮะ
ซึ่งถ้าแปลความสั้นๆก็หมายถึงการสื่อสาร
อืม
และบูรณาการ
อืมครับ
ซึ่งในที่นี้ก็คือการสื่อสารเชื่อมโยง และการบูรณาการ องค์กรที่เกี่ยวกับศาสนา
อืม
และการฟัตวาของโลกมุสลิม
การที่อาจารย์ไปครั้งนี้อาจารย์นอกจากอาจารย์แล้วมีผู้ร่วมคณะไปอีกกี่ท่านครับอาจารย์ฮะ
ครับก็มีท่านผู้ช่วย ศาสตราจารย์ดร.อับดุลลอฮ์หนุ่มสุข นะครับก็ได้
อืม
เดินทางเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ด้วย
อืมครับผม
นะครับซึ่งทางคณะของเราเนี่ย ก็ได้รับการต้อนรับ เป็นอย่างดี นะครับแล้วก็ได้มีโอกาส พบกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกิจการ
อืม
ศาสนาการเผยแผ่
ครับ
และการชี้นำของประเทศซาอุดิอาระเบีย
อืม ครับ
และได้มีการสนทนากันอย่างใกล้ชิด
อืม
ในช่วงบ่ายของวันที่ 12 ที่เราเดินทางไปถึงนะครับ
ครับผมฮะอาจารย์ฮะการไปครั้งนี้เป็นการประชุมเนี่ยเป็นการประชุมจากเป็นโซนไหมครับจากโซนเอเชียอย่างเดียวหรือว่าจากโซน ตะวันออกกลางอย่างเดียวหรือว่าเป็นการประชุมรวมกันทั้งหมดหลายๆกี่ประเทศครับอาจารย์ฮะพอทราบไหมครับ
ก็ เขาเรียกว่าเป็นการประชุมในระดับ นานาชาตินะครับ
อ๋อครับ
มี หลายๆประเทศที่เดินทางเข้ามาร่วมประชุมด้วยนะครับทั้งเอเชียแอฟริกา
อืม
ทั้งยุโรปอเมริกา จาก อังกฤษนะครับ อเมริกาใต้
ครับ
ในแถบบราซิล นะครับก็เดินทางเข้ามาร่วมประชุมรวมทั้งหมดแล้วก็ 85 ประเทศ
อืมครับผมฮะ
นะครับจำนวนผู้เข้าร่วมประชุมก็คือ 150 ท่านด้วยกันนะครับ
อืม
ที่ได้เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้
ครับผมฮะอาจารย์ฮะจากสโลแกนที่อาจารย์ได้พูดทีแรกว่าใช้ว่าการสืบสานและบูรณาการเนี่ยนะครับ ในเรื่องนี้เนี่ยจริงๆแล้วหัวข้อหลักในการประชุมไม่ว่าการสืบสานและบูรณาการเนี่ยเขามี หัวข้อหลักหรือว่าเราควรจะต้องทำยังไงวิธีการอะไรเขามีเมนให้ไหมครับอาจารย์ครับในเรื่องนี้
ครับก็จะมีหัวข้อ7หัวข้อด้วยกันนะครับซึ่ง
อืมครับผม
ผมพอที่จะนึกออกก็จะได้นำมาพูดนะครับ
ครับ ได้ครับ
หัวข้อแรกก็คือการ สื่อสาร ควรที่จะมีเป้าหมายเพื่อการ รับใช้อิสลามและมุสลิมและส่งเสริม ความสามัคคีของโลกอิสลาม
อืม
อันนี้ก็เป็นหัวข้อหนึ่งนะครับ อีกหัวข้อหนึ่งเป็นองค์กรศาสนาต้องมีการสื่อสารและบูรณาการร่วมกัน
อืม
นะครับหัวข้อที่3เนี่ยเป็นองค์กรศาสนาส่งเสริมความมีใจกว้าง
อืม
ยอมรับความแตกต่างและส่งเสริมการอยู่ร่วมกัน ในสังคมอย่างร่มเย็น นะครับของสมาชิกในสังคม
อืม
ซึ่งก็จะมีความ
อืม
เชื่อ ศรัทธาหรือศาสนาที่หลากหลายนะครับ
อืม
หัวข้ออีกหัวข้อหนึ่งก็คือ
ครับ
การให้ความสำคัญ กับการสอนเนี่ย นะครับให้ตรงตามเป้าหมายของอัลกุรอานและสุนนะห์
อืม
ของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ด้วยกับมีความเข้าใจ
อืม
ในหลักการอย่างถ่องแท้นะครับ
อืม ครับ
ข้อ ที่6ที่5นะครับก็คือการ ส่งเสริม หลัก ทางสายกลางที่เรียกว่าอัลวะซาตียะห์
อืม อือฮึ
ตามโองการแห่งพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน และสุนนะห์ของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ครับอืม
จากหัวข้อที่6เนี่ยการมีความเพียรพยายาม ร่วมกันในการต่อสู้ความคิด นะครับแนวความคิดสุดโต่งและการก่อการร้าย
ครับ อืม ครับ
อันนี้ก็หมายความพยายามที่จะต้อง ต่อต้านแนวคิดสุดโต่งของ มุสลิมกันเองนะครับที่มีความคิด
อืม
เห็นที่รุนแรงและก็การก่อการร้ายเนี่ยจะต้องไม่ให้เกิดขึ้น
ครับ ครับ
ครับ หัวข้อที่7นี่คือการร่วมกัน ปกป้องสังคม
อืม
จากแนวคิด ที่ไม่เชื่อการมีของพระผู้เป็นเจ้า และการเสื่อมถอยทางด้านศีลธรรม นะครับอันนี้ก็จะต้องร่วมกันป้องกัน
อืม
สังคมให้พ้นจากสิ่งเหล่านี้เพราะตอนนี้ความ แนวความคิดในการไม่นับถือศาสนาหรือการไม่เชื่อผู้เป็นเจ้า
อืม
และก็หลักศีลธรรมที่มันเสื่อมถอยลงไป นะครับเราเห็นข้อเรียกร้องต่างๆในสังคมเนี่ย
อืม
มันแพร่หลายไปทั่วโลกนะครับไม่ใช่เฉพาะแต่ในประเทศไทยเท่านั้น
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็เป็นหัวข้อที่นำมา ร่วมกันนะครับพิจารณา มีผู้นำเสนอและก็มีการ ออกความเห็น นะครับ เพื่อให้แนวทางการปฏิบัติเนี่ยเป็นไปใน แนวทางเดียวกันส่วนใหญ่ก็จะมุ่งเน้นไปในเรื่องของ
ครับ
การอยู่ร่วมกัน ในพหุสังคม
อืม
นะครับที่มีความหลากหลาย
ครับ
จะต้องไม่มีการไปจาบจ้วง
อืม
ไปละเมิด นะครับศรัทธาของศาสนิกชนอื่น นะครับเหล่านี้เป็นสิ่งที่ได้นำมาพูดกัน
ครับ อืมครับผม
จาก ผู้แทนผู้ที่นำเสนอนะครับในหัวข้อเหล่านี้ครับ
ครับ ครับผมฮะอาจารย์ฮะที่อาจารย์ได้พูดมาเนี่ยผมคิดว่าบริบททั้งหลายเนี่ยกับประเทศไทยของเราเนี่ยก็จะเข้ากับทุกหัวข้อ นะฮะ
ครับ
ในเรื่องนี้ของการอยู่ร่วมกันเนี่ยตรงประเด็นอันนี้ตรงน่าสนใจตรงที่ว่าในขณะที่เราพูดคุยกันเนี่ยก็เป็นการสื่อสารเป็นการเผยแพร่เช่นเดียวกันนี่ผมดูแล้วเนี่ยจะเน้นในเรื่องของการสื่อสารเพื่อการรับใช้อิสลามนะครับให้เกิดความสามัคคีนะองค์กรนะศาสนาต้องมีการสื่อสารร่วมกันซึ่งกันและกันเนี่ยองค์กรศาสนาต้องยอมรับความแตกต่างนะในสังคมทั่วไปเพื่อให้เกิดความร่มเย็นนะอันนี้เข้าแน่นอนเลยนะครับให้ความสำคัญนะฮะเกี่ยวกับเรื่องการศึกษาอัลกุรอานหะดีษนะให้ตรงเป้าถูกต้องส่งเสริมทางสายกลางหรือว่าสติยะนั่นเองนะครับมีความพยายามนะที่จะต้องร่วมกันต่อสู้หรือว่าต่อต้านแนวคิดสุดโต่งที่ในเรื่องของการก่อการร้ายนะครับแล้วก็ป้องกันไม่ให้สังคมเสื่อมถอยผมคิดว่า
ครับ ครับ
1-7 เนี่ยมันเข้าบริบทนะทั้งหมดของในสังคมไทยเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเราน่าจะมีการที่จะเชื่อมโยงกันต่อไปในอนาคตอาจารย์ครับในหัวข้อทั้งหลายแหล่เนี่ยประเทศไทยของเราได้มีโอกาสได้นำเสนอแนวคิดต่างๆใน 1-7 ข้อนี้อะไรยังไงบ้างไหมครับอาจารย์ครับ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อับดุลลอฮ์หนุ่มสุขก็ได้มีโอกาส
ครับ
นะครับนำเสนอ บทบาท ขององค์กรศาสนาอิสลามในประเทศของเรานะครับ
อืม อ๋อครับ
ก็ได้นำเสนอเรียนให้ที่ประชุมได้ทราบว่า ในประเทศไทยเรานั้น คนส่วนใหญ่ เป็นคนที่นับถือศาสนาพุทธ
อืม
แต่สำหรับศาสนาอิสลาม เราก็มีพระราชบัญญัติการบริหารองค์กรศาสนาอิสลาม
อืมครับ
ที่ได้ ประกาศใช้มาเป็นเวลา 20 กว่าปีแล้ว นะครับและก็ในพระราชบัญญัตินั้นได้กำหนด องค์กรศาสนาอิสลามโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือสถาบันของ จุฬาราชมนตรี
อืมครับ
นะครับแล้วก็ได้พูดถึงประวัติความเป็นมาของจุฬาราชมนตรี
อืม
ได้กล่าวถึงหน้าที่บทบาทของจุฬาราชมนตรี
ครับ
ในการ ที่มีบทบาทในทางสังคมและก็เข้ากับ
ครับ
เรื่องราวที่เป็นหัวข้อการประชุมพอดีนะครับมันก็คือการ
อืม
ติดต่อการสื่อสารและก็การมีสถาบัน
อืม
วัสติยะการมีเครือข่าย
ครับ
นะครับที่จะช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยต่างๆโดยที่ไม่ได้จำกัด
อืม
ศาสนานะครับว่าเป็นมุสลิมหรือไม่ใช่มุสลิมที่ประชุมก็รู้สึก
ครับ
ชื่นชมกับประเทศไทยเรานะครับว่า
อืม
แม้ว่าคนส่วนใหญ่จะไม่ได้นับถือศาสนาอิสลาม
ครับ
แต่ว่าศาสนาอิสลามก็ได้รับการคุ้มครองโดยรัฐธรรมนูญและก็มีพระมหากษัตริย์เป็นอัครศาสนูปถัมภก
อืม
ที่ให้การ อุปการะดูแลแก่ทุกๆศาสนาโดยเท่าเทียมกันครับ
อย่างน้อยนะฮะก็คือเขาได้เห็นว่าพี่น้องประชาชนคนไทยพี่น้องมุสลิมที่อยู่ภายใต้ผืนแผ่นดินไทยนะครับก็เรียกว่าอยู่กันอย่างสงบสุขมีความสุขนะครับในการนับถือศาสนานั่นเองอาจารย์ฮะจากนี้ไปเนี่ยความร่วมมือในอนาคตนะครับของประเทศไทยและซาอุดีอาระเบียนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของศาสนาและสังคมเราจะมีการต่อยอดกันอย่างไรจากนี้ไปครับอาจารย์ครับ
ครับในด้านของ ศาสนาและวัฒนธรรมเนี่ย จากการที่ได้มีโอกาสพบกับรัฐมนตรี กิจการศาสนาการเผยแผ่และ ชี้นำนะครับก็ได้ สนทนากันใน เรื่องที่เขาได้เคย ให้การสนับสนุนจัดให้มีการแข่งขันท่องจำพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน
ครับ
นะครับและก็ท่องจำหะดีษเนี่ย
อืม
ทางรัฐมนตรีก็บอกว่า สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เป็นหน้าที่ นะครับของ ซาอุดิอาระเบียที่จะต้องจัดให้มีขึ้นอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็ความร่วมมือในด้านต่างๆนะครับก็จะตามมาอันนี้เราก็จะคุยกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือในเรื่องของ การเผยแผ่และก็ศาสนาและก็การ อยู่ร่วมกันนะครับอย่าง สันติสุขเนี่ยนะครับก็เป็น สิ่งที่เราได้สนทนากันในวันนั้นด้วยนะครับ
ครับผมฮะท่านผู้ชมครับและผมคิดว่าจากนี้ไปนะครับการยอมรับนะครับของประเทศไทยนะครับในโลกอิสลามนะครับก็ย่อมมีมากขึ้นเป็นลำดับหลังจากที่ผู้แทนนะของประเทศไทยได้เข้าร่วมการประชุมครั้งนี้และแสดงให้เห็นว่าประเทศไทยของเรานั้นนะฮะถึงแม้ว่ามีพี่น้องมุสลิมอยู่จำนวนไม่มากแต่ก็ได้รับการยอมรับและอยู่อย่างสุขสบายนั่นเองนะครับเอาละครับจากนี้ไปเราคงจะได้มีโอกาสเชื่อมโยงกันนะต่อไปในอนาคตนั่นเองนะครับวันนี้ทางรายการต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านประธานผู้ทรงคุณวุฒิจุฬาราชมนตรีในฐานะที่เป็นรองประธานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยและเป็นประธานคณะกรรมการอิสลามประจำกรุงเทพมหานครด้วยเช่นเดียวกันท่านอาจารย์อรุณบุญชมขอบพระคุณมากนะครับอาจารย์ครับสลามอะลัยกุมครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์
ท่านผู้ชมครับในช่วงวิถีสนทนาวันนี้เวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้เราจะกลับมาพบกับท่านผู้ชมใหม่ในครั้งต่อไปครับ ท่านผู้ชมครับจากนี้ไปผมเชื่อว่าการเชื่อมโยงกันระหว่างประเทศซาอุดิอาระเบียและประเทศไทยนั้นจะมีใกล้ชิดกันมากขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องราวของศาสนาและสังคมนี่คือทั้งหมดของรายการวิถีธรรมวิถีไทยซึ่งพบกับท่านผู้ชมเป็นประจำวันนี้เวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้แล้วนะครับผมสมานงามขนงและทีมงานของเราทุกคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ คนทุกคนที่อยู่บนโลกใบนี้จะต้องได้รับการทดสอบจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้นไม่ว่าการทดสอบนั้นจะเป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ดีก็ตามแต่ถ้าหากว่าเขาสามารถผ่านการทดสอบไปได้นั้นก็เป็นที่พึงพอพระทัยของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเขาจะได้รับความสำเร็จท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าผลบุญที่ยิ่งใหญ่มาพร้อมกับการทดสอบที่ใหญ่ยิ่งแท้จริงพระองค์อัลลอฮ์ทรงรักกลุ่มชนหนึ่งพระองค์จักทรงรีบทดสอบพวกเขาขณะอยู่ในโลกดุนยาซึ่งหากบุคคลใดพอใจบททดสอบนั้นความพึงพอพระทัยจากอัลลอฮ์จะประสบแก่เขาแต่ถ้าหากว่าเขาไม่พอใจบททดสอบความกริ้วโกรธจากอัลลอฮ์ก็จะประสบแก่เขาเช่นกันบันทึกโดยอิบนุมายะห์